ของเข้าแล้วครับ ของเข้าเลยเด้อกำแพงอัสสัมชัญของเข้าทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
นี่เสร็จแล้ว
เห็นแต่พระนะพี่ไม่เห็นหน้าคนหรอก
20ครับ
อยู่ที่นี่ก็พอได้ซื้อได้ขายแล้วป๋าเนาะ
ครับพอได้ครับ
ใครอยากขายก็เอามาขายตรงนี้
ก็พระหลุดพระหลงก็มาเยอะเลยที่เนี้ย
ใช่พระหลุดพระหลงมาเยอะเลยนะตรงข้ามกำแพงอัสสัมชัญนะครับ มาได้เลยนะ
ตอนนั้นที่พระหลุดอะไรนะที่แรงๆดังๆนั้นน่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่า เหรอ แถวนี้เขาเรียกว่าตำนานหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนแผงแถวนี้นะป๋านะ
ใช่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 ครับใช่
ตำนานหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนก็หลุดหลงที่นี่แหละครับ
ครับหลวงพ่อเงิน
นี่แหละครับ มันไม่แบบเราไม่ได้มโนเรื่องขึ้นมานะครับ มีหลักฐานจริงๆนะท่านผู้ชมนะ
จริงมีจริง
มีของจริงของจริง
จริง นู่นนั่งนู่น
นะป๋านะโอ้ยวาสนาคือหลวงพ่อเรื่องเจ้าของจริงนะป๋าเรื่องแบบนี้ต้องเรื่องวาสนานะแปลกจริงๆนะ
ใช่ ครับ ครับครับไม่มี
บางที
อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เท่าไหร่
เก่งมากแต่ว่าเราอยู่ไม่ถูกที่ก็ไม่เห็นพระนะ
เออเราไม่เจอพระ
<laughs> นะป๋านะ
นี่เอา 150
ใช่เราไม่เจอ
แต่ว่า
สวย
อืม
ถ้าจังหวะไปเจอพระถ้าหลักร้อยก็วัดดวงได้นะป๋านะ
นี่ อันนี้พระหนัก
นี่พระหนักนะ
นี่พระหนักเลี่ยมทอง
นี่ เลี่ยมทองมาก็คุยกันได้นะ
กรอบพุกกรอบเงิน
ใครมีวิชาก็ดูได้อันนี้ทองคำนะครับนี่
250
ช่วงนี้ทองกำลังแพงเลยป๋าต้องเอาบริการมาด้วย2
ครับ
คนนะเวลามา
ครับ
นี่อันนี้พระสมเด็จนะ
ทองครับอันนี้กระแพงกระเย่งทองยังหนาเลยเนี่ย
โอ้โหนี่กำแพงขย่งนะครับทองหนาบึกเลย
ทองกำแพงยัง หนาบึกเลย
อันนี้ไม่รู้เปิดเท่าไหร่ไม่รู้กี่หมื่นไม่รู้นี่
อันนี้อยู่ที่17,000ครับ
3,000ครับ ครับ
17,000เอ้า
ครับ
ผมนึกว่า 3,000 โอ้
เบาๆครับ
ไม่ได้ป๋านี่17,000เบาๆทองแท้ดี
โห
<laughs> ทองแท้ครับ
นะครับป๋าเขาเปิดแค่หมื่นกว่าปกติ 4-5 หมื่นนะ
ครับ ครับ
โอ้โหนี่บอกแล้วครับ
เล่นหนักอยู่
การมิตรภาพ
อันนี้นี่เสือสิงห์กระทิงแรดโอ้โหหนุมานเนี่ยผมชอบเลยเนี่ย
ครับ เป็น
โอ้โห
เลี่ยมทองครอบเงินเก่าเอ้ยหน้าเก่าอีกทีหนึ่งหน้าเก่าด้วยข้างใน
หน้าเก่าอีก ครบเลยนะครับนี่
มีหน้าเก่า
ถ้าไม่ใช่เงินกับถ้าไม่ใช่ทองกับไม่ใช่หน้าก็
ไม่ได้เลยครับ
เป็นไปไม่ได้แล้ว อันนี้
เก่า
คือผมยอมรับ
ของอาจารย์เฮงเขาดิน
อาจารย์เฮงนะ ผมยอมรับนะว่าเซียนที่ว่าดูพระดูทองเก่งเก่งกว่าร้านทองอีกนะบางทีนะ
ครับ
วันนั้นผมเคยมีรอบนึงผมดูไม่เป็นเข้าไปหยอดน้ำยาป๋าแต่ว่าแหวนเขาชุบมาไง
อ๋อ
จะกำลังจะไปจ่ายเงินกันแล้วช่างแล้วหนัก3 กรัมกว่า ทีนี้เขาจะไปผ่าไงผมเลยไม่ต้องผ่าแล้วพี่ถ้าจะผ่าก็เราไม่รู้จริงๆอ่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาไปฝนแล้วนะเขาฝนแล้วหยอดแล้วเขาบอก9ทอง96โอ้โหขนาดร้านทองนะ
ครับ อันนี้ทองรับประกันเลย
ใช่อันนี้ทองแท้อยู่แล้ว
ทองแท้
แต่ว่าเซียนพระป๋ารู้ไหมส่องปุ๊บชุบมาครับวางเลยสุดยอด
ก้อยแขนไม่เอา
<laughs> ไม่ต้องใช้น้ำยา
ก้อยแขนไม่เอา
แน่นอนจริง
ร้านทองต้องไปฝนนะ
ก้อยแขน
ๆนะป๋าแต่เขาฝนแล้วนะร้านทองเพราะว่าเราไม่รู้นะป๋าเ
ร้านทองต้องฝนใช่ครับ
เอา 100 นะ
ขาบอกว่าขออนุญาตฝนนะครับเขาก็ฝนนะฝนแล้วหยอดลง
100
พอหยอดลงเสร็จก็เขาบอกทอง96เดี๋ยวไปชั่งก่อนถ้าจะขายว่างั้นพอชั่งเสร็จเดี๋ยวยังไม่จ่ายนะเดี๋ยวไปผ่าดูก่อน
อันนี้
โอ้โห <laughs> แต่ถ้าเซียนพระในส่องแป๊บเดียวก็รู้แล้วเขาไม่ต้องนั้น
การสวย
เขาดูแค่ว่าชุบไม่ชุบมาทองหนาไม่หนาประสบการณ์เขา อ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะดูไปเรื่อยๆนะพี่ๆก็กำลังเลือกกันอยู่
การล้วนๆประสบการณ์ล้วนๆ
เนี่ย
หลวงพ่อกลวยเนี่ยรุ่นแจกไม้กลัวเนี่ย
กับข้าวพร้อมแล้วผมเตรียมข้าวไว้แล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยผมต้องกินข้าวเช้าก่อน
กลัว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
รู้สึกว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมก็เหมือนนักมวยลงชกกันโดนน็อกแน่
<laughs>
ขอให้ได้หลุดได้หลงนะครับ พ่อบ้านมาหาตังค์เข้าบ้านทุกคนเนี่ยอยู่ที่บ้านจะใช้ตังค์เปลืองเด้อ
ครับ ใช่
<laughs>
ช่วงนี้อากาศร้อน
มันมีบางวันได้บางวันไม่ได้นะเล่นผ้าเราไม่ใช่ทำงานประจำ
ช่วงนี้อากาศร้อนหาเงินกินน้ำสักพันสองพัน
นะบานะ ใช่ ขนาดทำงานประจำนี่นะขนาดวันไหน ลาป่วยลาหยุดเขาก็ไม่ให้เงินเรานะ นะบานะ อันนี้เราทำงานต้องคิดเป็นเดือนนะบางวันก็ได้เข้าบ้านบางวันก็ไม่ได้เงินเข้าบ้านก็อย่าว่ากัน ผมโดนประจำแหละผมอะ
เดี๋ยวเฮงเฮงรวยรวยแล้ว
นี่เห็นไหมครับนี่ของจริงนะครับเปิดกันไปแล้ว
เฮงเฮงเฮงครับ เปิดแล้วครับเฮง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 
โอ้โหครับนี่ครับนี่เล่นกันหนักๆแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับผม
เล่นกันหนักๆแล้วครับอันนี้ไม่เกี่ยวเงินโอนนะท่านผู้ชม
ครับ ไม่โอนครับอันนี้เงินสดเลย
ไม่เกี่ยวเงินโอนนะ ถ้าพี่ๆมาก็เขาอยู่แผงตรงแผงแรกเลยนะ มาตอนนี้ก็แผงแรกเลยนะ แผงแรกตรงเส้นอัสสัมชัญเนี่ยเส้นนี้แหละเส้นนี้ นะครับมาจากทาง ฝั่งนู้นฝั่งไปสุขุมวิทนะ นี่กำลังเลือกกันอยู่นะครับก็พี่ๆทุกคนก็น่ารักทุกคนเลยนะครับ อันนี้ของจริง อันนี้ถ้ามาขอยกก็น่าจะหลายแสนนะครับหลายแสนอยู่เพราะ
ยกได้ครับเข้ามายกได้เลย
ว่ามีของดีเยอะเลยนะหนักหน่อย
แต่ยกหนัก
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ขอให้เฮงๆรวยๆทั้งคนซื้อคนขายกันนะครับสมปรารถนาทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะสวัสดีครับนี่เขาเรียกว่าตำนานเส้นนี้แหละเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคุณป้านั่งอยู่ตรงนั้นโอเคนะครับสวัสดีครับ